โอเคสวัสดีครับ วันนี้ผมมีซอง Safariland มานำเสนอนะครับ เป็น หกสามหกศูนย์ RDS นะครับ นี่ฮะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เลเวล สาม นะครับ มี เอส แอล เอส แล้วก็ เอ แอล เอส นะครับ นี่ นะครับ ผมจะเอามาใส่กับปืนผมนะครับ โดยที่ปืนผมเนี่ย <laughs> เป็น Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ธรรมดานะครับ ไม่ได้ปาดสไลด์อะไรนะครับ แค่เอากาวสองหน้าเนี่ยมา มาติดนะครับ มาติด มาติดมันนะครับ เพื่อจำลองว่าปืนผมเป็น เป็นมอสนะครับ ปืนผมติดดอทได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ไฟฉาย Olight Baldr Pro R นะครับ มีไฟมีเลเซอร์นะครับ มิติเท่า เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ มิติเท่า เอ็กซ์ สามร้อย มันก็เลยใส่ซอง Safariland ได้นะครับ นะ แต่ตัวอื่นเนี่ยที่เป็นเลเซอร์เนี่ยไม่แนะนำนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับ ได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ Baldr Pro R นะครับ ใครซื้อไฟฉายแล้วจะใส่กับซอง Safariland ก็บอกกันก่อนนะครับ <laughs> จะได้ไม่ซื้อผิดนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งการติดนะ อันนี้คร่าวๆให้ดูนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรมาก ปืนผมเคลียร์แล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาต อ่า นี่ให้ดูนะครับ อ่า อาจจะหวาดเสียวหน่อยนะ แต่เคลียร์แล้วรับรองนะครับ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ติดให้ดูประมาณนี้นะฮะ นี่ ผมจะบอกว่าการติด อ่า ดอทเนี่ย การปาดสไลด์เนี่ยสำหรับปืนที่ไม่ได้ติดดอทนะครับ ไม่ได้แบบว่ามีพวก เพลทอยู่แล้วนะครับ อย่างพวก มอส อ่า หรือพวกถ้า เอช เค เขาเรียก โอ อาร์ Optic Ready นะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็จะติดยังไงนะครับ เราก็จะติดยังไง เราก็จะปาดยังไงนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ นี่ คือถ้ามันจะใส่ซองได้เนี่ย มันต้องอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ ก็คือ <coughs> ฐานดอทเนี่ย จะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับ ของขอเคียวปอกนะครับ นี่ จริงๆมันเถิบมันได้นิดนึง มิลนึง อ่ะ มิลนึง หยวนหยวนไปนะครับ หยวนหยวนไปมิลนึง อันนี้ผมจะเลือกติดตำแหน่งที่ชิดกับศูนย์หลังที่สุดนะครับ อ่ะ ชิดกับศูนย์หลังที่สุดนะครับ นี่นะ มันจะทำให้ใส่ซอง RDS ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใครปาดต้องดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ถ้าเป็นเทคนิคผม ถ้าผมจะปาดนะ ผมจะเลือกตรงสัน checker อันที่สองอันนี้นะครับ เป็นตำแหน่งนะครับ ผมจะชิดศูนย์หลังเลยนะครับ โดยที่ศูนย์หลังเนี่ยผมจะอาจจะยกสูงเป็นโควิสเน็ตนะครับ โดยที่มันจะเป็นแท่งสามเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ ยกสูงแบบนี้นะครับ อันนี้มันมันมีฐานมานิดนึงนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เป็นศูนย์เก่านะครับ ถ้าเป็นโควิดเน็ตอ่ะมันจะไม่มีฐานตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีฐานตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะยึด checker ที่สองนะครับ ในการปาดนะครับ ในการเป็นจุดปาดนะฮะ ซึ่งมันก็จะไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ อืม ไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครปาดนะฮะ แนะนำเลยว่าอย่าให้เกินตรงนี้นะครับ อย่าให้เกินตรงนี้นะฮะ เชื่อผมนะครับ เชื่อผมแล้วจะดีนะครับ <laughs> โอเค และแน่นอนว่ามันมันกลับมาใส่ศูนย์หลังได้ ศูนย์หลังเดิมได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะฮะ ต่อให้ปาดชิดยังไงนะฮะ เกินไปก็ได้อะผมยืนหยวนให้ยืนหยวนให้เกินไปก็ได้อะตรงนี้ก็ได้เนี่ย เอาสันตรงเนี้ย นะครับเถิบเข้ามาหน่อยสันตรงเนี้ย อืม ได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ นะสำหรับ dot ที่ผมอันนี้ผมใช้ Vortex Venom นะครับ มันก็จะใหญ่หน่อย ใหญ่กว่าที่ Con M อาร์ เอ็ม อาร์ นะครับ ถ้าเป็น อาร์ เอ็ม อาร์ นี่ก็จะจะสวยดีนะครับ แต่แต่มันก็ เลนส์ก็จะเล็กนิดนึงนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ผมเอามาติด จริงๆเอามาติดปืนที่เป็นมอสแหละ แต่ผมไม่ได้ซื้อมอสไง ก็เลยโยกไปติดปืนยาวแทนที่เป็น dot เฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้ก็มาลองให้ดูนะครับ และสำหรับท่านที่ไม่อยากปาดนะครับ ก็คือจะใส่แผ่น plate แทนศูนย์หลังนะครับ แล้วใส่นี้ก็ความสูงมันก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะได้อยู่นะครับ ได้อยู่ นะฮะ มันก็จะความสูงประมาณนี้ มันก็ยังใส่ซอง อาร์ ดี เอส ได้ของ Safariland นะครับ โอเค เรามาแนะนำวิธีการปาดกันแล้วนะครับ อ่ะ ใครไปปาดก็ ก็หาช่างดีๆเนาะ จะได้ไม่เสียของนะครับ อืม ก็มีอยู่ไม่กี่คนแหละที่เก่งๆนะครับ ยังไงก็ลองไปหาดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อง เรื่องอ่า ซองนะครับ มาใส่ซองให้ดูกันนะครับ อ่า อีกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ซองให้ดูนะครับ อ่าละ กดก่อน ปุ๊บ นี่นะฮะ นี่ โอเค ใส่ไปนะครับ ล็อกพอดี เดี๋ยวฟังเสียงล็อกเอา อ่า นี่ครับ คือล็อกพอดีนะครับ อืม ปิดได้ ไม่เกินนะครับ ไม่เกินนะฮะ ฮูดไม่เกินนะครับ อืม ล็อกได้นะครับ อืม ปลดได้นะครับ นี่คือล็อกได้นะครับ ล็อกได้มันจะแกรกอย่างนี้ อืม อ่า นะครับ นี่ หัวใจหลักมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะฮะ ตรง RDS นะครับ คือเราไม่ชนนะครับ เราปาด สมมติเราปาดนะ สมมติเราปาดแล้วปาดดอทแล้ว มันไม่ชนตรงนี้ มันก็โอเคนะครับ โอเค นะครับ ผมถือว่าผมลองให้แล้วนะครับ ลองให้ดูแล้ว ก็ให้ปาดตำแหน่งเดียวกับผมแล้วกันให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ นะฮะ แต่ถ้ามันจะมีดอทรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Trijicon เอส อาร์ โอ นะครับ ฮูดมันจะใหญ่นะครับ ฮูดมันจะใหญ่แล้วมันก็จะติดตรงนี้นะครับ ทำให้เราต้องปาดตรงนี้ออก ซึ่ง ผมไม่กล้าทำนะฮะ เพราะมันเป็นงานช่างระดับสูงนะครับ แล้วอย่างหนึ่งซองราคาแพงมากนะฮะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ซอง เจ็ดแปดพัน นะฮะ ไม่กล้าจริงๆ กลัวพลาดนะครับ นะฮะ เนี่ยเราต้องปาดตรงนี้ออกนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ปาดตรงนี้ออกเนี่ย เนี่ยตรงตรงที่มันเป็นเหลี่ยมตรงเนี้ยออกออกให้หมดนะครับ เป็นเหลี่ยมเนี่ย ปาดออกให้หมดนะเราจะใส่ เอส อาร์ โอ ได้นะครับ ซึ่ง Safariland เนี่ยทำออกมาแล้วคือเป็นของซีรีส์เจ็ดนะครับ ของสำหรับ ซิก พี สามสองศูนย์ นะครับ แต่ของ Glock เนี่ยยังไม่ทำนะครับ ส่วนซีรีส์หกก็ทำใจไว้ได้เลย คงไม่ได้ทำนะครับ ก็คือเหงาๆกันไป เราก็ต้องเอามาปาดกันเองนะครับ ใครใส่ เอส อาร์ โอ อาร์ โอ แล้วใจถึงอยากปาดก็จัดเลยครับ ผม <laughs> ขอขอรอดูด้วยครับ ขอรอรีวิวด้วยนะครับ <laughs> โอเค โอเค ไฟฉายก็ Prolight โอ อาร์ เอ้ย พูดผิดอีกแล้ว Olight Baldr Pro R นะครับ มิติเท่า เอ็กซ์ สามร้อย นะ มันก็เลยใส่ซอง Safariland ได้หมดทุกรุ่นนะครับ อ่า เอาละ ให้ดูกันแล้วนะครับสำหรับ หกสามหกศูนย์ RDS นะครับ นี่ นะครับ ก็ ไปลองดูกันนะครับสำหรับปืนท่านที่ไม่ได้ ไม่ได้ปาดสไลด์ไว้ แต่อยากปาดแล้วติดดอทนะครับ แล้วอยากใส่ซอง Safariland ได้นะครับ ผมเป็นตัวอย่างให้นะครับ ประมาณนี้ อนาคตอาจจะปาดนะครับอ่าอาจจะปาดนะครับ บอกกันก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวต้องวางแผนก่อนนะครับ ว่าซื้อซื้อปืนใหม่หรือปาดดีนะครับ <laughs> โอเค ไว้ว่ากันขอบคุณมากครับ ที่สนับสนุนซอง Safariland ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ